น้องยูจินหลงไม่ไหวน่ารักน่าเอ็นดูสร้างมีมแก้มน้อยสีแดงฉ่ำ หลงไม่ไหวน่ารักน่าเอ็นดู น้องยูจินลูกสาวเจนนี่รัชนกสร้างมีมแก้มน้อยสีแดงฉ่ำ นี่คนหรือตุ๊กตา น้องยูจินลูกสาวเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น และยิวฉัตรมงคล แก้มยุ้ยตากลม ยิ่งโตยิ่งน่ารักมากๆ อายุ1ขวบเต็มไปเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา สำหรับน้องยูจิน ฉัตรชนกสมแก้ว ลูกสาวคนสวยของคุณแม่เจนนี่รัชนกสุวรรณเกต และคุณพ่อยิวฉัตรมงคล ฉายแววน่ารักน่าหลงขึ้นเรื่อยๆ น้องยูจินสาวน้อยอารมณ์ดีขึ้นแท่นเป็นอีกหนึ่งลูกรักคนดัง ที่มีพี่ๆแฟนคลับติดตามกดเลิฟไปอีกคน เมื่อคุณพ่อคุณแม่โพสต์ภาพยอดกดไลค์ก็ฟาดขึ้นหลักหมื่นตลอด ความฮอตไม่แพ้คุณแม่เจนนี่จริงๆค่ะ อายุแค่1ขวบยังน่ารักเกินต้านขนาดนี้ คุณพ่อยิวเตรียมไว้หนวดเข้าโหมดห่วงลูกสาวอย่างแน่นอน ชีวิตหลังมีลูก เปลี่ยนมากค่ะ เปลี่ยนไปหมดเลยแม้กระทั่งแผนงานที่วางไว้ ตอนนี้ลูกคือ นัมเบอร์วัน ไปเลยสำหรับแผนทุกอย่าง เราโตขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ต้องขอบคุณลูกมากๆที่ทำให้แม่มีคนรักเพิ่มขึ้น เมื่อก่อนใจร้อนทุกวันนี้ใจเย็นยังมียูจินรอเราอยู่ จะทำอะไรต้องคิดมีผลกระทบกับลูกไหม ยิว เปลี่ยนเยอะมาก จากวัยรุ่นสนุกสนุกมีสังคมเราเลิกหมดเลย การมีลูกมันทำให้เรามุ่งหน้าไปสิ่งดีๆ เจนนี่ เรากลัวไปถึงเรื่องความเจ้าชู้ เพราะประวัติเขาเยอะมาก มานั่งคุยกับเขา ตัวเองอย่าสั่งให้เขาเลิกเจ้าชู้ ไม่มีผู้หญิงคนไหนสั่งให้ผู้ชายเลิกเจ้าชู้ได้ ถ้าผู้ชายคนนั้นเขาไม่อยากหยุดเอง หนูก็ตั้งโจทย์ ทำยังไงให้ผู้ชายคนนี้หยุดที่เรา เราต้องเอาใจใส่สามี เลี้ยงลูกได้ ทำงาน หนูเลยเลิกจับผิดเขา เอาเวลาตรงนั้นมาปรับปรุงตัวเอง เพื่อให้สามีรักเรามากขึ้น ยิว ถูกครับ อีกอย่างผมจะมาเจอครั้งเขา เราอยากจริงจังกับความรัก เราอยากสร้างครอบครัว เราอยากมีแฟนที่แต่งงาน ผมตั้งใจมารักเดียวเลย ตอนนั้นแล้วก็มาเจอเขา ก็เลยเปลี่ยนตัวเองง่าย